สวัสดีจ้าช่อง เซเว่น orn จ้าแม่ออนจ้ามาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะวันนี้แม่ออนจะมาชวนทำกระทงสวยๆนะจ๊ะก่อนที่จะไปดูวิธีทำกระทงแม่ออนมีคาถาก่อนที่จะนำกระทงไปลอยนะจ๊ะมีคาถาสวดมนต์ปักไว้ที่หมุดนะจ๊ะลองเข้าไปชมดูนะคะ จ้ะพร้อมกันหรือยังจ้าถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูวิธีทำกระทงสวยๆของเรากันค่ะ จ้าเราก็จะมาดูส่วนของขั้นตอนแรกที่เราจะทำกระทงใบขนุนกันนะจ๊ะ อันดับแรกเราก็จะมาเลือกใบขนุนนะจ๊ะเลือกเอาที่ใบที่ใกล้เคียงกันที่สุดนะจ๊ะ เสร็จแล้วเนาะเราก็จะเรียงค่ะ อันนี้เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะเอาปลาย ปลายใบนะจ๊ะให้จะหลดกันแบบนี้ จะโหลดกันแบบนี้เนาะก็เลือกให้มันเท่ากันแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราถึงจะตัด ตรงก้านใบออกเนาะ มันจะได้เท่าๆกันค่ะ จ้าเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการติดกระทงกันก่อนจ้าค่ะในส่วนขั้นตอนการติดกระทงนะจ๊ะวันนี้เราใช้ฐานนะจ๊ะของ การต้นกล้วยนะจ๊ะก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดความกว้างจ้ะสิบเจ็ดเซนจ้าความสูงนะจ๊ะ เราก็จะใช้วันนี้แม่ออนใช้สูงหน่อยนะจ๊ะ ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนจ้ะ ใครจะใช้ประมาณห้าเซนก็ได้นะแต่อันนี้ด้วยความสะดวกเนาะแม่ออนใช้เจ็ดเซนจ้ะ จ้าเมื่อเราได้ฐานกระทงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะมา ติดกระทงกันจ้า เราจะเอาก้านของเราใบนี้นะจ๊ะจะยื่นออกมายาวประมาณไหนก็เอาที่เราชอบนะจ๊ะ ความเอาตามความสวยงามของเราที่เราชอบได้เลยจ้ะ นี่เราจะเอาประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้ตะปูเข็มอะค่ะ เราจะซ้อนกันไปแบบนี้ก่อนเนาะ ใบสุดท้ายซ้อนเข้าไปตรงใบแรกนะคะ ในตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตะปูเข็มนะจ๊ะเราจะเช็คดูก่อนว่า วงของใบขนุนนะจ๊ะกลมดีตรงกันแล้วหรือเปล่านะจ๊ะ ถ้ากลมตรงดีแล้วนะจ๊ะเราก็เสียบตะปูเข็มเลยจ้า ค่ะ ตอนนี้เราก็จัดดูนะคะว่าใบขนุนของเราตรงแล้วก็กลมดีแล้วนะจ๊ะ ฐานไม่กลมมากไม่เป็นไรจ้ะ เนี่ยจ้ะ จัดตรงดีแล้วนะจ๊ะ จ้า ส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำดอกกุหลาบใบเตยกันก่อนนะจ๊ะ อันนี้เราเลือกใบเตยมาแล้วนะจ๊ะ เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ตัดนะคะ เอาครึ่งนึงคือตัดแกนตรงกลางออก ก็จะได้สองเส้นแบบนี้นะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการพับดอกกุหลาบกันนะจ๊ะ จ้า เมื่อตัดมาได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้ด้านมันด้านนี้นะจ๊ะ ด้านที่ไม่เงาเอาไว้ด้านหลังนะจ๊ะ เราก็จะเว้นส่วนนี้ไว้สักหน่อยนะจ๊ะ สักสามหรือห้าเซนก็ได้จ้ะ พับลงมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับส่วนนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็บิดส่วนด้านบนนะจ๊ะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ประมาณสักสองม้วนก็ได้จ้ะ แล้วก็พับเหมือนเดิมจ้ะ จับบิดลงข้างหลังนะจ๊ะ จะพอใกล้จะสุดปลายแล้วนะจ๊ะ เราก็จะม้วนกลับด้านหลังนะคะ พอทบแบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้ส่วนที่เหลือนะจ๊ะ ส่วนปลายตรงนี้เหลือไว้สักนิดแล้วก็พันตรงก้านดอกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บเลยนะจ๊ะ จ้า ในส่วนนี้เราก็พับส่วนของดอกกุหลาบใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พับเผื่อไปด้วยค่ะ <laughs> หลายดอกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนอื่นกันต่อจ้า ส่วนนี้จะพักไว้ก่อนนะคะ จ้า นี่ก็ในส่วนของมาลัยดอกพุดที่เราร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราเราอย่าเพิ่งมัดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปวัดในส่วนของฐานกระทงกันก่อนจ้า จ้าในอันนี้ก็เป็นในส่วนของฐานกระทงนะจ๊ะ มาลัยดอกพุดของเราก็เดี๋ยวเอามาวัดดูคร่าวๆกันก่อนนะจ๊ะ ในส่วนนี้ อย่าเพิ่งมัดเราก็ลองดูก่อน ว่าเวลาถ้าเราวงไปแล้วนะจ๊ะ ขอบตรง ปลายขอบดอกตรงนี้มันจะวงกลมเท่ากันไหมนะกะเอากันก่อนก็ได้ค่ะ เราชอบวงกว้างวงแคบขนาดไหนก็ ถ้าชอบวงกว้างกว่านี้ก็ร้อยต่อได้เลยนะ ค่ะ แต่แม่ออนจะเอาแค่นี้ก่อนนะ เอาคร่าวๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมัดช่อดอกพุดเลยนะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้เราก็ได้ส่วนของมาลัยดอกพุดแล้วนะจ๊ะ เราก็จะเอามาลัยของเรานะจ๊ะ ทาบลงอีกครั้งจ้ะ เมื่อเรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ดูแล้วก็ตรงกลางดีแล้วนะจ๊ะ คราวนี้เราก็จะใส่ส่วนของ อ่า กุหลาบใบเตย ทาบลงไปนะจ๊ะ เราก็จะเว้นระยะ หรือว่าจะเอาถี่เอาห่างขนาดไหนเราเลือกเลยจ้า มาได้แบบนี้แล้วนะคะ จ้าเราก็จะเอาวงประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาติดส่วนของดอกกุหลาบใบเตยกันก่อนจ้า ในส่วนนี้เราก็จะใช้ตะปูเข็มนะจ๊ะ เมื่อเราวัดรอบวงได้ พอดีที่เราชอบแล้วนะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้ส่วนวงของชั้นที่สองของเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จ้าเมื่อเสร็จวงที่สองแล้วมาลัยดอกพุดเรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเราก็จะใส่ส่วนของมาลัยดอกพุดลงไปเลยจ้าตอนนี้เราวัดเห็นไหมมันก็จะพอดีกับที่เราวัดไปแล้วเรียบร้อย กระทงของเราก็ ชั้นที่สามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาปักธูปเทียนกันจ้า จ้าเราก็จะติดธูปกับเทียนเลยนะจ๊ะ ส่วนของเทียนนะจ๊ะเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันจ้ะ ใช้หนังยางก็ได้จะใช้ อะไรนะได้ก็ได้จะพันให้เรียบร้อยนะคะ จ้าตอนนี้กระทงสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพร้อมลอยได้เลยจ้า คลิปนี้นะจ๊ะแม่ออนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามา รับชมนะจ๊ะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้แม่ออนด้วยนะจ๊ะแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆไว้ด้วยเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้แม่ออนก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามขอบคุณแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงทำกระทงสวยๆไปลอยกันนะจ๊ะ คลิปนี้ไปละค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะมีความสุขกันทุกคนนะคะ